ก็เซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการไปแล้วสำหรับโนนี่มาดูเอเก้นะครับกับอาร์เซนอล สัญญากันห้าปีนะฮะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ก็ เอ้ยตัวเลขนี้น่าสนใจนะครับ ค่าตัวห้าสิบล้าน นะครับแล้วก็ค่าเหนื่อย ห้าหมื่น คือถ้าเทียบกับบูกโยซาก้าแล้วเนี่ย สมดุลนะเพราะว่าบูกโยซาก้าเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ประมาณสิบไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน มาดูเอเก้เนี่ยห้าสิบล้าน อ่ะ หนึ่งในสาม ค่าเหนื่อยบูกโยซาก้าอยู่ที่แสนห้า มาดูเอเก้รับแค่ห้าหมื่นก็หนึ่งในสาม อ่ะเห็นไหม สำรองราคาที่น่าสนใจนะ <laughs> คือถ้าจะจ้างคนที่ เด็กกว่านี้หรือแก่กว่านี้ เออ คือเด็กเนี่ยประสบการณ์ไม่ถึงนะครับฝีเท้าไม่ได้จะมาสำรองบูโยซาก้าเราก็เห็นละ ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเอาอีธานอาวาเนลี่ซึ่งเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะไปเล่นปีกแทนประสบการณ์ก็น้อยเล่นได้อยู่ช่วงนึงอ่าเล่นได้ดีอยู่ช่วงนึงแต่ก็ไม่ได้ทดแทนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเอานักเตะที่เป็นนักเตะ ที่เก่งกว่านี้ นะค่าตัวก็ต้องสูงขึ้นนะครับแล้วก็ในขณะที่ ตำแหน่งนี้มันไม่สามารถเอานักเตะอายุเยอะได้นะสามสิบขึ้นก็เล่นลำบากแล้ว ฉะนั้น มันก็เป็นโจทย์ที่ยากนะครับที่อาร์เซนอลจะหานักเตะสักคนหนึ่งที่มาสำรองบูกโยซาก้า แล้วก็มันก็มีชื่อของโนนี่มาดูเก้ขึ้นมา แบบรวดเร็วนะหลังจากที่ปิดฤดูกาลปุ๊บเนี่ย จริงๆเชลซีเขาไปเตะฟุตบอลสโมสรโลก มาดูเก้ก็ไปกับเขาด้วยนะ แต่ว่าข่าวเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับสโมสรก็ตัดสินใจ ซื้อ นะตกลงกับเชลซีแป๊บเดียวนะครับเพราะว่าเหมือน ดีลกันเคยดีลกันมาก่อนแล้วในกรณีตั้งแต่ไคฮาแวร์ตนะครับใช่ไหม ทีนี้ หลายคนแฟนบอลอาร์เซนอลหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่ดีลนี้มันเป็นการช่วยทางเชลซีหรือเปล่าเป็นการช่วยระบายนักเตะช่วย แก้ไขปัญหาเรื่องของกฎการเงินหรือเปล่าเพราะเชลซีเขาก็มีการซื้อนักเตะมาค่อนข้างเยอะในช่วงก่อนหน้านี้ นะแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยมันมันมี ข้อน่าน่าสนใจกันอยู่ว่าเออทางเชลซีเขามีปัญหาเยอะหรือเปล่านะครับ อันนี้เอ่อขอไม่ออกความเห็นแล้วกันขอมองในมุมที่เราเรามองอยู่ตอนนี้นะเรามองว่า ทางโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยเป็น เอ่อเป็นปีกที่ได้รับการยอมรับอยู่แล้วว่าฝีเท้าดี นะเป็นนักเตะวัยรุ่นพรสวรรค์สูง นะครับ ค่าตัวก็อยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่แพงแล้วก็ไม่ถูกจนเกินไป มีประสบการณ์ในเกมระดับ ระดับสูง ทั้งตอนอยู่ เอดิวิชีลีกย้ายมาเชลซีก็ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ แล้วก็ ในติดทีมชาติ พูดง่ายเป็นนักเตะทีมชาติ แล้วก็ เขามีความสัมพันธ์กับพวกนักเตะทีมชาติ ของอาร์เซนอลเนี่ยอย่างพวกเดคเคนไรซ์ บูกาโยซาก้าเนี่ยค่อนข้างดี ฉะนั้น ก็ไม่น่าแปลกใจที่อาร์เซนอลเลือกทางโนนี่มาดูเอเก้ แล้วเชลซีเองเขาก็อยากปล่อย นะครับเขาได้ราคา คิดว่าราคาห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยเป็นราคาที่ทางเชลซีเขารู้สึกว่าเฮ้ย เอาสิซื้อก็ก็ขาย เขาก็จะได้เอ่อเอาเงินไปหมุนซื้อนักเตะตัวอื่นแล้วก็ทำกำไรได้อีก อ่านี่คือสิ่งที่ มันเกิดขึ้นนะจากนั้นแฟนเชลซีอาจจะแบบดีใจอะว่าเฮ้ยนักเตะ ขายได้แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยชอบมันไม่ค่อยจ่าย <laughs> มันเลี้ยงเก่งอ่ะแต่เรื่องเลี้ยงเก่งเนี่ยว่าไม่ได้นะ โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยสถิติดีมากอาร์เซนอลเอาขึ้นเว็บเลยนะครับเป็นนักเตะที่ พา เอ่อเรียกว่าพาบอลขึ้นหน้าได้ดีนะครับเอาบอลไปกับตัวเนี่ยเลี้ยงบอลในระยะเอ่อสิบเมตรขึ้นไปอ่ะ นะครับ เขาทำได้ถึง หกจุดหนึ่ง ครั้งต่อเก้าสิบนาทีเลยนะคือในหนึ่งเกมอ่ะ มีเลี้ยงบอลเนี่ยระยะสิบเมตรเนี่ย หกจุดหนึ่ง ครั้ง เฮ้ยนี่มันไม่ธรรมดาแล้วนี่คืออันดับหนึ่งของลีกนะ เอออายุเพิ่งจะยี่สิบสามปีนะครับ แล้วถ้าเกิดเป็นระยะห้าเมตรอ่ะ ห้าเมตรขึ้นไปนี่ สิบจุดเจ็ด ครั้งนะในเก้าสิบนาที เออ เฮ้ยก็ไม่ธรรมดาเรียกว่าเป็น เอ่อ อันดับหนึ่งในสามของนักเตะที่ นักเตะปีกนะตำแหน่งปีกที่ เอ่อดีอันดับต้นๆของลีกอ่ะ อันเนี้ยแฟนเชลซีอาจจะไม่ได้สนใจเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ดูตัวเลขไง เออแต่ว่าทางอาร์เซนอลเนี่ยเขา สนใจแล้วก็มองหานักเตะแบบนี้อยู่เพราะว่าถ้าเราเราลองมองดูนะ บุกโยซาก้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นนักเตะที่แบบสไตล์เลี้ยงตะลุยเลี้ยงแหวกหรือว่า เอ่อเลี้ยงกินตัวอะไรนักหนานะครับเขาก็เป็นคนที่แบบเอ่อต้อง ต้องต่อบอลรอเชื่อมบอลอะไรกับเพื่อนอยู่แล้วก็ มีแค่สถานการณ์หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นที่เขาจะแบบพยายามเล่นแต่ว่ามาดูเก้นี่ คนละแบบ คือเขาไม่กลัวเลยที่จะเลี้ยงบอลฝ่าเข้าไปอะไรเงี้ยบางทีจะเห็นว่าเขายึกยักกับ สามสี่ คนตรงกลางสนามเขาสามารถที่จะ เอาบอลขึ้นหน้าอยู่ๆก็เอาบอลขึ้นหน้าได้เฉยอะไรเงี้ยแม้กระทั่งในกรอบเขตโทษเขาเขามีเปอร์เซ็นต์ที่ดีในการเข้าไปรับบอลในกรอบเขตโทษหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะ เออก็เป็นรองแค่บุกโยซาก้าเราด้วยซ้ำ นะครับ แล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการยิงหรืออะไรเงี้ยเขาก็ติด top เหมือนกันนะ เออ เทียบเท่าเดี๋ยวนะเปอร์เซ็นต์เทียบเท่ากับทาง เอเบเรเช่เอเซเอ่อเอเรเบชีเอเซ่นะครับของทางเอ่อคริสตัลพาเลซ นะสถิติอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ครั้ง เอ่อต่อเกมนะครับเฮ้ย ไม่ธรรมดาละนะถ้าดูจากสถิตินะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ย เอ่อเล่นเท้าขวาได้นะคือถนัดเท้าซ้ายเล่นเท้าขวาได้แล้วก็ เขาบอกว่า เล่นทางฝั่งซ้ายก็ได้นะไม่ติด ปีกซ้ายก็เล่นได้ปีกขวาก็ได้แล้วแต่ นะครับเฮ้ยถ้าในมุมมองอย่างเงี้ยเราเราชอบนะ เออนักเตะที่ไม่ได้สนใจว่าเออจะต้องให้เล่นตรงตำแหน่งถนัดหรือเปล่าเพราะว่า ถ้าทางฝั่งขวาเนี่ยมีบุกโยซาก้าอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าฝั่งซ้ายเขาจะเป็นคนเล่นเนี่ย ก็เท่ากับว่าอาร์เซนอลเนี่ยใช้ปีก ทีมชาติอังกฤษสองคนในทีมเลยนะ แล้วทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นปัญหามาตลอดตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ย เอ่อทอสซาเองก็ไม่ได้ว่าเล่นดีอะไรนักนะครับเพราะว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้ว แล้วก็มาร์ติเนลลี่เองก็เหมือน เหมือนพัฒนาได้ไม่สุดจริงๆนะครับคือเขามีความเร็วนะอันนี้ไม่เถียงเลยถ้าในลีกเรื่องความเร็วถ้าแบบวิ่งแข่งกันเนี่ย มัน เผลอๆอาจจะแบบไม่ไม่แพ้ใครแต่ มันต้องเอาบอลไปกับตัวด้วยอ่ะเออต้องเอาไปยิงต้องเอาไปเปิดบอลให้ เออมัน ปัญหาของมาร์ติเนลลี่คือ <laughs> จังหวะสุดท้ายจังหวะที่ควรจะต้องเอ่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งตอนที่เอาบอลขึ้นไปข้างหน้าได้มันมันทำไม่ได้ นะครับในขณะที่มาดูเอเก้เนี่ย คืออย่างแฟนเชลซีบอกว่ามันไม่ส่งก็อย่างน้อยมันไม่ส่งมันยิงอ่ะ เออมันเลี้ยงตัดเข้าในยิงมันหลบคู่แข่งไปเปิดบอลได้บ้างแต่อาจจะโอเคอาจจะไม่ได้แอสซิสต์อะไรเงี้ยแต่ในทีมชาติมันทำได้ เออในทีมชาติแอสซิสต์ได้ มันก็ต้องย้อนกลับมาดูที่เชลซีว่ามันมีใครให้แอสซิสต์หรือเปล่า มันเข้าตำแหน่งไหมตอนที่มันเลี้ยงฝ่าคู่แข่งไปเพื่อนน่ะวิ่งเข้าตำแหน่งไหม มีมีพื้นที่โล่งๆให้ยิงไหม <laughs> อะไรเงี้ยเออ เนี่ยมันเป็นเรื่องน่าปวดหัวอยู่นะว่าบางคนน่ะนักเตะบางคนมันฉายแววไม่ได้เพราะว่า เอ่อทีมมันเล่นกันไม่ดีเองหรือเปล่าเอออ่ะแต่ทีนี้ ด้วยสถิติต่างๆเหล่านี้ คิดว่าอาร์เตต้าน่าจะมองแล้วว่า โนนี่มาดูเอเก้เนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยเติมเต็มได้ ทั้งในฐานะสำรองบูกโยซาก้าหรือแม้กระทั่งเป็น แคนดิเดตทั้งฝั่งซ้าย และ เผลอๆอาจจะเป็นกองหน้าได้ด้วย นะครับ มาดูเอเก้เนี่ย ด้วยทักษะการเลี้ยงบอล นะด้วยทักษะด้วยความสามารถในระดับที่เรียกว่า ฝีเท้าเนี่ยไม่ได้เป็นรองใครนะแล้วในมุมมองของเรานะเรามองว่า เราอะเคยดู เตรี่องลีอะ มันก็สไตล์แบบเนี้ย เป็นนักเตะปีกมาก่อน ถูกจับไปเล่นกองหน้านี่เรายังคิดว่าถ้าเกิดจับ มาดูเอเก้ไปเล่นกองหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น เออเผลอๆคืออย่าลืมนะนี่เคยยิงใส่แฮตทริกใส่วูฟแล้วนะ เออ มันอยู่ที่โอกาสนะครับว่าทีมทีมไหนจะให้โอกาสเขา อันนี้ต้องรอติดตามเราเชื่อว่าโนนี่มาดูเก้นี่น่าสนใจ นะครับเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสักนิดนึง เอ่อเขาเป็นเด็กลอนดอนเหนือจริงๆนะเอ่อเกิดที่เกิดที่ลอนดอนจริงๆแล้วก็ เอ่อมีความสนใจ เรื่องของดนตรีอ่าอันนี้เขาชอบดนตรีเขาชอบ เอ่อเรื่องของแฟชั่นด้วยนะ เออเจ้าเจ้าตัวก็ fashionista นิดๆนะมีเล่นใส่ผ้าโพกหัวอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้ character เนี่ยเขา เขาใช้มาตั้งแต่ตอนอยู่กับทาง เอ่อ พี เอส วี Eindhoven แล้วนะครับอ่าแล้วก็ มูลค่า ทางการตลาดเนี่ยแบบนอกสนามเนี่ยอาร์เซนอลน่าจะสนใจตรงนี้ด้วย อ่านี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่น่าจะซื้อมาด้วยนะครับ เจ้าตัวเองก็เอ่อเรื่องปัญหาการบาดเจ็บ เอ่อถือว่ามีไม่เยอะนะครับเคยมีอาการบาดเจ็บเรื่องข้อเท้าที่ พี เอส วี นะครับก็หายไปราวๆสองเดือนกว่า แล้วก็ตอนมาอยู่เชลซีก็มี เอ่อเจ็บแฮมสตริงนะครับประมาณ ประมาณเดือนกว่าๆโดยประมาณนะโดยประมาณอันนี้สถิติเนี่ยคืออ่านผ่านๆตามาไม่ได้ไม่ได้ลงลึกมากนะครับแต่ว่าอาการบาดเจ็บที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีแบบเกิดซ้ำ ฉะนั้นเรื่องของอาการบาดเจ็บเรื้อรังเนี่ยคิดว่าไม่มีนะครับแล้วก็ ด้วยสภาพร่างกายอายุขนาดนี้แล้วไม่ได้เจ็บเรื้อรังนะครับก็น่าจะเป็น นิมิตหมายที่ดี <laughs> ผมเพราะว่าหลายคนมาอาร์เซนอลนี่มันจะเจ็บก่อนเนี่ยมันจะ รู้สึกท้อแท้ นะครับก็หวังว่าน่าจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับสำหรับโนนี่มาดูเอเก้ ส่วนอื่นๆก็ต้องรอดูนะครับว่าอพอลงเล่นจริงนะครับหรือในฤดูกาลปกติเนี่ยทางอาร์เตต้าจะใช้งานเขายังไง นะจะมีมุมมองในการที่จะ ทั้งทั้งการปรับทีมนะฮะเรื่องของแท็กติกโดยรวมเนี่ย แล้วก็ทาง ผู้ฝึกสอนนะพวกโค้ชอะไรเนี่ยเขาจะติวทางมาดูเอเก้เนี่ยให้ไปในทิศทางไหน นะเพราะว่าเล่นกับเชลซีแล้วมัน อาจจะไม่ work นะมาอยู่อาร์เซนอลอาจจะต้องปรับซะหน่อยนะอาจจะต้องแบบเออมีมีแนวทางในการเล่นใหม่หรือเปล่าเพื่อให้ พัฒนาศักยภาพเพราะว่าอาร์เตต้าเนี่ยชอบมากชอบเด็ก <laughs> วัยขนาดนี้กำลังปั้นได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นกำลังสำคัญให้กับทางอาร์เซนอลด้วยนะ ส่วนคนอื่นๆนะครับกำลังมีข่าวไล่เรียงกันมาเดี๋ยวเราจะติดตามแล้วก็สรุป นะครับในเรื่องของการซื้อขายฟังก็ขอให้มัน official ก่อนแล้วกันเนาะ สำหรับโนนี่มาดูเก้ก็ ประมาณนี้แหละ นะครับคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าชอบคลิปอะไรแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกันสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวช่องนี้ถ้าเกิดว่า สามารถไลฟ์ได้ก็ ก็จะไลฟ์นะครับแต่ว่า <laughs> ยังไม่มีคนติดตาม <laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบละบ๊ายบายเดี๋ยวลาก่อน